วันนี้ชงมาเอาใจแฟนคลับของสองหนุ่มคู่จิ้นสุดฮอตจากเวที เอ เอฟ ค่ะ นั่นก็คือเต๋าแล้วก็คชานั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะสองหนุ่มคนนี้เนี่ยเขากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ร่วมกันนะคะ อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งข้างหลังนะคะเขากำลังซ้อมเต้นกันอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว คอนเสิร์ตครั้งนี้จะมีความพิเศษยังไง แล้วแฟนๆจะได้ฟินไปกับเขาทั้งสองคนยังไง เดี๋ยวตามชงไปคุยกับเขาเลยค่ะ
Get, get back. Get, get, get back. Get, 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 get back.
ค่ะ ตอนนี้ชงก็มาอยู่กับคู่จิ้นอันดับหนึ่งจากเวที เอ เอฟ ค่ะ เต๋า-คชานั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัส
สวัสดี
สวัสดี
ดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างวันนี้มาซ้อมเต้นคอนเสิร์ต
ใช่ครับ วันนี้ก็เป็นคิวที่พวกเราสองคนนำมาซ้อมเต้นในคอนเสิร์ตเต๋า-คชา Let's Fight หรือจะไฟครับ
ครับ
ก็หนักหน่วงกันเลยทีเดียว
อ่า
เออ อันนี้เป็นครั้งที่สามด้วยเห็นว่าความพิเศษ
ใช่ครับเป็น เป็นคอนเสิร์ตครั้งที่สามครับผม จากที่พวกเราเคยมีครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองมาแล้ว ครั้งนี้ความพิเศษมันอยู่ที่ว่าตรง ตรงธีมคอนเสิร์ตมันจะเป็น battle กันครับ ไม่ว่าจะเป็น เป็นเต้น เป็นร้อง แล้วก็จะมี battle อีกหลาย ๆ อย่าง
ธีมนี้มันมาจากไหนอะธีมแบบ
มันมาจากไหนใช่ไหมครับ คือจากคอนเสิร์ตหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาช่วงที่เราแบบไม่มีช่วงพูดคุยกัน มีช่วงแบบ ช่วงเขาเรียกว่าช่วง talk กันอยู่บนเวที แล้วก็จะมี เฮ้ย มีทะเลาะกันบ้างอะไรแบบนี้ เฮ้ย แบบ เฮ้ย ต้องเปิดแบบนี้สิถึงจะถูก แล้วแบบ feedback จากแฟน ๆ ข้างล่างคือแบบเขาเฮฮา เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าครั้งที่สามเนี่ยทำเป็นธีมแบบนี้มันน่าจะสนุก
อืมด้วยความที่เราจัดคอนเสิร์ตกันมาด้วยกันมาสองครั้งแล้วสำหรับครั้งนี้มันทำงานยากหรือง่ายขึ้นไง
ครับ
ยากครับ
ยากขึ้น
ยากยากขึ้นทุกครั้งที่ทำนะฮะ
อืม
จริงๆแล้วไม่ใช่แค่สองครั้งนะฮะ จะมีสาม สามครั้งด้วยซ้ำ เพราะว่าตอนนั้นมีเฟรมด้วย
จะมี
น้องเฟรมด้วย
ใช่ มี
ก็เหมือนกับว่าเราก็อยู่ด้วยกันนี่แหละคอนเสิร์ตใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งที่สามสำหรับคอนคู่
ใช่ครับ
ก็ยากครับ เราก็ต้องคิดมุกใหม่ๆคิดโชว์ใหม่ๆ
ใช่เราต้องคิด
อะไรเงี้ย แล้วก็เพลงเลือกเพลงที่แบบ เอ้ย แฟนๆ น่าจะยังชอบอยู่ แล้วก็น่าจะทันนะ อะไรเพลงนี้ แล้วก็เป็นเพลงที่เราอยากจะร้องให้กับแฟนๆ
ใช่
ได้ฟังกันเนี่ยครับผม
ใช่ครับ
ค่ะ
สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้
เตรียมเพลงไว้แน่นขนาดไหน
ก็แน่นอนนะครับ เพลงของตัวเองต้องมาหมดแน่นอนฮะ
มาหมดครับ
ครับผม แล้วก็เดี๋ยวมีเพลงแบบแจมๆ สนุกๆ มาด้วยครับผม
เมื่อกี้เห็นมีแบบซ้อมเต้นเพลงลูกทุ่งใช่ไหมเป็น
ครับ
อ่า
ยังไงจะมีหลากหลายแนวขนาดไหนสำหรับเวทีนี้
โอ้โห
มีหลากหลายแนวขนาดไหนใช่ไหมครับ เรียกได้ว่ามีตั้งแต่ มี
แล้วเป็นวาไรตี้เลย
ใช่ มัน มันมีครบอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงเต้นเอย
อ่า
เพลงช้าเอย คือแบบ ครบจริง ๆ นะ
ครบทุกอารมณ์
ต้องไปดูนะ
อืมอืมอืม
<laughs> ครับ
แล้วเราแบบเตรียมเอวเตรียมอะไรยังไงพร้อมขนาดไหนเมื่อกี้เห็นเต่าร่อนมาก
ร่อนนะ ร่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแพ้น้องปอไม่ได้ <laughs> ก็ก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวครับเพราะฟิตร่างกายด้วยต้องไปออกกำลังกายตลอดเพราะเดี๋ยวต้องขึ้นเวทีนะสองชั่วโมงกว่าๆเลยมันก็สองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงนะฮะต้องฟิตร่างกายด้วยแล้วก็ฟิตเสียงร้องด้วยครับผมก็ต้องซ้อมอย่างหนักมากครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครั้งนี้จะมีแขกรับเชิญหรือว่าอะไรให้แฟนได้ฟินบ้าง
มีครับก็เราจะแบ่งเป็นฝ่ายแดงกับน้ำเงินนะฮะก็จะมีพี่เลี้ยงของแต่ละฝ่ายมาเป็นนักชกมวยใช่ไหมแล้วก็จะมีพี่เลี้ยงของผมนะครับของผมก็จะเป็นพี่ก๊อฟพิชยะนะครับต้องมาร่วมเต้นในคอนเสิร์ตครั้งนี้แน่นอนแล้วก็จะมีสาวสวยน่ารักนางเอกอย่างพี่ออมสุชามาเป็นพี่เลี้ยงอีกหนึ่งคนนะครับรับรองว่าสวยที่สุดในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะฮะ
น้ำเงินอ่ะ ออกกำแงละ
มีผู้หญิงคนเดียวเหรอสำหรับ
<laughs> ครับผมเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าพี่เลี้ยงของกระชานี่เป็นใครฮะ
ใช่ครับ พี่เลี้ยงของฝั่งผมนี่จะเป็นผู้ชายทั้งคู่ครับเป็นผู้ชายสองคนที่คารมคมคายสุดยอดมากก็คือพี่คาโตะกับพี่แทนจากลิปตาครับผมโอ้ยแค่หนึ่งเดียวลิปตามาก็คารมกินขาดแล้วสำหรับผมนะ
อันนี้เราเน้นอะไรเราเน้นฮาอย่างเดียว
เราเน้นฮาฮะเราเน้นคารมเราเน้นคำพูดของเรานะฮะรับรองว่าเจอคำพูดของพวกเรานี่ไปไหนไม่ได้แน่นอนช่วงท้ายๆรอดูนะฮะรับรองว่าแต่ละคนมีไม้เด็ดออกมาโชว์กันแน่นอน
สองคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเขาจะเต้นน้อยมากคอนเสิร์ตครั้งนี้ผมก็เลยแบบไม่ยอมแล้วต้องเต้นนะอะไรเงี้ย เพราะส่วนใหญ่จะให้แบบแดนเซอร์ช่วยอะไรเงี้ยแดนเซอร์จะเต้นนิดๆหน่อยๆโยกเบาๆครั้งนี้ไม่ได้ต้องนี่มา battle นะเนี่ยต้องเต้นต้องเต้นสู้กันนะอะไรเขาก็จะตอนแรกก็จะแบบเฮ้ยพี่เท่านี้ไม่เต้นได้ไหมบอกไปบอกแดนเซอร์พี่พี่ที่สอนแดนเซอร์บอกพี่ห้ามห้ามนะห้ามให้มันข้ามนะอะไรเงี้ยต้องเอาให้ทุกท่านะอะไรเงี้ยในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับรับรองว่าแฟนๆเนี่ยได้ฟินกับท่าเต้นของกระชาแน่นอนครับผมแต่ผมสงสัยอย่างคือฉายาอะไรนะเป็ดเป็ด
อ่าอ่า
ไอ้มดเขียว วี สาม เข้าใจเพราะเขาอยู่ วี สาม นะแต่ไอ้เป็ดเป็ดเนี่ยยังสงสัยว่ามันเพราะอะไรถึงเรียกว่าเป็ดอะไรเงี้ยครับผม
เออ
แสดงว่าคุณไม่ได้อยู่ในบ้าน เอ เอฟ แปด ใช่ไหม
อยู่ครับแต่ผมไม่ได้สนใจตอนนั้น
คุณไม่ได้สังเกตละสิ
<laughs> ไม่ได้สนไม่ได้สังเกตครับว่าทำไมเรียกเป็ดอะไรเงี้ยครับผม
อืมอืมคุณจะชี้แจงอะไรนะคะฉายาเป็ด
มันจะมีมันจะมีช่วงหนึ่งฮะที่ท่าเดินผมจะเหมือนเป็ดมากเพราะผมแต่ก่อนจะติดแบบเดินเขย่งขา
อื
เดินแบบเดินเขย่งเขย่งแล้วมันจะดูเหมือนลูกเป็ดเดิน
ม อืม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 
อ๋อแค่นั้นเหรอ
มันจะประมาณนั้นแค่นั้นแค่นั้น
เป็นเพื่อนที่ที่ดีมากๆเลยครับ
ค่ะ
บางบางคอนเสิร์ตเนี่ยผมผมร้องท่อนนี้ไม่ได้สักทีเนี่ยเขาก็จะอาสาเดี๋ยวร้องให้อะไรเงี้ยเดี๋ยวร้องให้เองอะไรเงี้ยก็จะมาช่วยเหลือกันตลอดเวลาอย่างอย่างเช่นแบบ ท่อนที่แบบต้องแรปเร็วๆอะไรเงี้ยผมแรปไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยเขาก็จะมาแรปให้เพื่อทำให้การทำงานมันไปไวขึ้นหรือว่าไปงานต่างๆเงี้ยบางทีผมลืมเนื้อเขาก็จะรีบสอดสอดแทรกเข้ามาเลยมันผมขี้ลืมเนื้อไงไม่รู้นะ <laughs> นะฮะก็ก็จะมีเขาเรียกว่ามี รู้ใจกันนะครับเวลาทำงานอะไรเงี้ยก็จะมองตากันเนี่ยไม่ต้องพูดก็แบบรู้แล้วว่าคนเนี้ยจะยังไงต่ออะไรเงี้ยครับผม
คอนคอนเสิร์ตนี้ไม่มีนะฮะ อยากจะให้ฝึกร้องเองฮะ จะได้เก่งขึ้นนะฮะ พัฒนาขึ้นนะครับ เรา battle กัน เราไม่ช่วยกันนะคอนเสิร์ตนี้
คอยดูใครจะลืมเนื้อก่อนกัน
<laughs> โอโมก็ดูสมชื่อนะฮะ เหมือนฉายาเขาจริงๆแล้วก็น่าจะมาจากมาจากบุคลิกเอยมาจากรูปลักษณ์ภายนอก หรือมาจากอะไรที่เป็นตัวเขาอยู่แล้วฮะ อย่าง
อืม
อย่างนี้ก็ดูเหมือนกินหลอดนีออนเข้าไปอะ
นี่ดำขึ้นแล้วนะนี่ดำขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะนะ
ขาวเหลือเกิน แล้วก็จะเป็นคนที่บ่นบ่อยมากเวลาออกแดดจะเอ้ยดำแล้วเนี่ยดำแล้วเนี่ย โดยไม่ไปหันไปดูแบบสายตาเพื่อนร่วมทริปเลยว่าแบบ เออ
จริงๆจริง
นี่ดำแล้วเหรออะไรประมาณนี้เผาจากเรื่องตะกี้แล้วกันนะฮะ
ๆอืม
เรื่องเอวเนี่ยแหละ คือแบบบางครั้งเราก็หมั่นไส้ไง เพราะเราทำตามไม่ได้ไง แบบบางเพลงที่แบบต้องใช้แบบใช้จับใช้เอวเยอะๆอย่างเงี้ย เราก็หันไปมองแล้วเออเออเออมันก็มันก็มากไปบางทีเผาๆบ้าง นี่แค่ซ้อม เออ
นี่คชาก็ได้อยู่นะเมื่อกี้
มันสู้มันไม่ได้ไง
จริงๆแล้วปกติเป็นท่าปกติมากครับแต่ว่าเขาแค่แบบไม่กล้าโยกเฉยๆ
โอ้เหรอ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 
เออ
แค่นั้นเองฮะ
อันนี้เรียกว่าเป็นเบอร์ต่ำที่สุดของเราแล้ว
นี่คือถ้าเปิดพัดลมก็เปิดเบอร์หนึ่งอะครับ
โอ้โห
<laughs> ไม่ได้โม้
เออ
เต๋าเหรอฮะก็
อืม
ส่วนใหญ่เรื่องที่ผมจะฝากบ่อยกับทุกๆคนแล้วฝากถึงเพื่อนผมด้วยคือเรื่องสุขภาพแล้วกันฮะ เพราะแน่นอนว่ามาทำงานตรงนี้นับวันนับวันงานยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ เวลานอนจะน้อยลงแน่นอน เวลาดูแลตัวเองจะน้อยลง
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่แบบเป็นส่วนตัวมันก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจนะครับ เพราะเชื่อว่าถ้าถ้าทั้งสองอย่างแข็งแรงเนี่ยทำอะไรก็สบายทำอะไรก็ดีไปหมด ก็ฝากไว้ด้วย เราเคยฝันนะว่าเราอยากจะมาทำตรงนี้ เราอยากมาร้องเพลงแล้วเราก็ได้ทำจริงๆ มันก็มีเรื่องให้เราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมในแต่ละวัน เพราะว่าแน่นอนว่ามันคือประสบการณ์ใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอ ซึ่งเราโอเคเราสามารถปรับตัวเข้ากับมันได้ สำหรับผมนะผม happy
อืมเต่าละคะ
ครับผมสนุกมากครับในวงการบันเทิงครับผมทั้งได้ทำงานกับคน อ่าที่เราแบบเคยชื่นชมผลงานเขาแล้วเราได้มาร่วมงานอย่างพี่ก๊อฟพี่ออมเงี้ยได้มาแสดงหนังด้วยกันได้มาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตด้วยกันมันถือว่า เป็นโชคดีของผมมากๆที่ที่ได้มาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
หลายคนเป็นห่วงว่าหลังๆเต๋ารับงานแสดงเยอะเหลือเกินอย่างเงี้ย
<laughs>
จะวางไหมไหมอะไรไหม
ไม่วางไม่วางนี่ก็มีคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ออกมาด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงประกอบหนังด้วยครับผมก็ ยังไม่วางไมค์แน่นอนครับผม
สามปีเนาะตั้งแต่พวกเรา ออกจากบ้านมานะฮะติดตามผลงานของพวกเราทั้งสองคน
ตั้งแต่อยู่ในบ้าน
เออตั้งแต่อยู่ในบ้าน
<laughs> ตั้งแต่อยู่ในบ้าน
เอาหน่ามันสามปีอีกสามเดือนเอง <laughs> นะครับก็ติดตามผลงานมาพวกเราสองคนก็ขอบคุณมากเพราะว่า
โอเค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 
แน่นอนว่ามันก็จะมีบางงานที่แบบเฮ้ยมันยากลำบากมากต่อการตามหรือบางครั้งก็ต้องรอกันจนดึกดื่นนะฮะก็ ขอบคุณนะที่สามปีก็ยังสนับสนุนทั้งผลงานของเต๋าแล้วก็ผลงานของคชาอยู่ตลอดครับผมพวกเราสองคนก็จะทำผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆ
อืมเต๋าละ
ผมก็ขอบคุณนะครับทั้งทั้งที่มาเจอกันหรือว่าที่อยู่ต่างจังหวัดที่มาเจอไม่ได้แต่ว่าก็ยังส่งกำลังใจมาให้ทางอินเทอร์เน็ตทาง
ใช่ใช่
Twitter Instagram นี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับเพราะว่าเราก็ทำผลงานออกมาเพื่อเพื่อที่จะตอบแทนความรู้สึกดีๆเหล่านี้แหละครับให้กับแฟนๆได้ของพวกเราอย่างเงี้ยครับ
อย่าทำให้ฉันรักถ้าเธอไม่รัก ฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใคร แต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ
ประมาณนี้ครับ
เธอ เพราะของปลอมๆอย่างฉัน ใช้ทดแทนเท่านั้น แววตาของเธอบอกฉัน รู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขา
ที่ว่ารักรักแล้วคงไม่คลาวกันไปแน่นอนแค่ไหนสงสัยต้องพิสูจน์ ก็มาดีกันให้ฉันรักเธอดูเมื่อไรไม่รู้ ฉันจะอยู่รอรักเธอคนเดียว